ผมบิดสันแน็คครับมีพาสมาเก็บขวด EP 187นะครับที่ถนนทางไปบ้านหนอง ค้อทางไปบ้านค้อนะครับไม่ใช่บ้านหนองค้อนะครับทางไปบ้านค้อนะครับ วันนี้ผมจะพาจะมาเก็บขวด EP 187กันนะครับผม วันนี้ผมก็ได้ ขยะมาด้วยแล้วก็พวก ขวดพลาสติกแล้วก็หลายใบมากชม นี่ผมเดินมาเจอดอกอะไรไม่รู้ชม ตรงบริเวณข้างทางนะครับ แล้วก็ใบของเขานี่จะเป็นใบสีแดงนะครับชม ดูสวยงามมากเลยนะครับชม เหมือนเราไปเจอเหมือนในสวนเลยชม เหมือนที่เขาถ่าย MV เลยนะครับ ดอกมันสวยมากเลยนะครับ แต่ถ้ามันโดนแขนเรามันก็จะ เจ็บๆหน่อยมันจะแทงเราหน่อย เห็นตรงนี้เยอะมากนะครับ โอ้ที่ปลูก สองต้น โอ้ ว่าเจ้าละเอารากมันไปด้วยนะครับ มันจะมียางอยู่ด้านในด้วยนะครับยางของเขามันจะเป็นสีขาว มันใช่ยางไหมสมด้านในนะ มันน่าจะไม่ใช่ยางนะเพราะว่า มันดูขาวๆนะสม น่าจะเป็นอันนั้นของมันแหละสม ขออนุญาตเอาไปปลูกที่บ้านนะสม โอ้ เห็นมันสวยงามมากเลยสม พลังงาน ตามากเลยจะไปปลูกที่บ้าน สวยเลยนะสม อีกต้นหนึ่งนะครับสมสวยงามมากเลย แต่อันนี้ผมดึงดูสม เอาไปปลูกไว้มันจะเกิดมันจะไม่เกิดเลยนะสม ผมจะเอารากไปด้วยนะครับสมนี่ ได้แล้วนะสมนี่ จะไปปลูกนะสมสองต้นนะ ผมเห็นมันอยู่ข้างทางนะผมเสียดายมัน น่าจะเป็น ต้นไม้ธรรมชาติเลย เห็นมันเป็น เหมือนเป็นแพรสม เหมือนเป็นแพรสมเห็นไหม นี่นะครับสม ไม่รู้ว่าแพรของใครครับผมจะเก็บไปด้วยนะสม ตอนนี้อากาศก็เริ่ม จากค่ำแล้วสมก็ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะพูดอะไรออกมาสม ว้ายสมเหนื่อยมากเลยนะครับว่าจะพาจะไปเอาที่ของตรงนั้นนะ ไม่น่าจะมีนะครับสมว่าเขาขุดคลองออกแล้วนะครับ โอเคไม่ต้องไปนะครับไม่ต้องไปดีกว่า เดี๋ยวมันจะเดือดร้อนมากเลยสมถ้าไปมันก็ร้อนเลยนะ ลำบากมากนะผมเนี่ย ผมเอาไปปลูกต้นหนึ่งนะ ไม่รู้ว่ามันคือต้นอะไรแต่ว่ามันเยอะมากเลย มันไม่สูญพันธุ์ไปจากที ผมก็นึกว่าต้นถั่วนะครับ นึกว่าต้นถั่วนะครับ พอดูไปดูมาอ้าว เป็นต้นไม้นี่ครับต้นดอกไม้นี่ เหนื่อยมากเลยในช่วงนี้ครับเป็นช่วง ฤดูหนาวด้วยแล้วก็ร้อนด้วย ว่าฤดูหนาวผสมฤดูร้อน ไม่ดิ <laughs> ฤดูร้อนผสมฤดูหนาวดิ อย่างนั้นนะครับไม่ใช่ฤดูร้อนผสมฤดูหนาวนะครับ คือคนบ้านผม มีสาวขี่รถเยอะมากผมไม่รู้ว่าใครต่อใครนะ ผมเจอสาวไปหลายคนแล้วนะ <laughs> นี่นะครับดอกไม้เยอะมากนะครับ ดอกไม้ก็เยอะนะครับแล้วก็ดอกหญ้าก็เยอะเหมือนกัน อะไรเยอะกว่ากันก็คือดอกหญ้าแบบนี้นะมันจะเยอะเหมือนกัน นี่ดอกหญ้าแบบนี้นะ เยอะมากเลย โอ้โหเสียงรถเสียงแรงกว่าผมพูดเลย พูดแรงเลย นะครับผู้ชม ครั้งนี้มาถ่ายอีกรอบนะผู้ชมมาถ่ายอีกรอบนะผู้ชม ถนนทางไปบ้าน ค้อสมไม่ใช่บ้านหนองค้อนะ ถนนทางไปบ้านค้อน้อยสม ค้อน้อยแล้วก็ค้อใหญ่นะสม ตรงนี้เขาก็มีการขุดคลองใหม่นะสม ขุดแล้วก็เอาพวกต้นยูคาต้นอะไรออกนะครับให้มันดูแบบโล่งหน่อย ไม่ใช่แบบว่าโอ้โห ต้นอะไรกับต้นอะไร เกิดปนกันไปหมดเลย มันทำให้มองไม่เห็นนะครับผม นี่ครั้งนี้เขาก็ออกเหมือนกันแต่ก่อนมันมีต้นไม้ที่ ขึ้นเยอะมากเลยนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ประมาณ2กระสอบแล้วนะครับแต่ ดูด้านนี้ทำไมมีน้ำ <coughs> เทน้ำออกนะครับผม <coughs> กลิ่นโคตรแรงคุณผู้ชม ว่าจะขี้นะ กินแรงมากนะครับ วะผมว่าจะเก็บขยะไปด้วยนะ ผมเก็บไปด้วยดีกว่านะครับผมนี้มันแตกเหมือนกันนะครับผม นี่มันแตกเหมือนกันนะครับผมเห็นไหม ผมถามไม่เห็นไหม จะได้หาเรื่องคุณผู้ชมนะ อันนี้เริ่มเต็มแล้วนะครับผม เอาเชือกมัดไปแล้วก็ กางนิดหนึ่ง นะครับอาจจะดูแบบว่า โล่งนิดหนึ่ง ผมไม่ใช่โล่งดิโล่งโล่งนะครับ โอ้ FC กูมาแล้ว FC ไปไหนวะ ทักทายกูด้วยดิ โอ้ FC กูมาสม ท่านมันไม่รู้นะว่า F สูกูไม่ใช่ F สูดิ FC กูคนไหนนะผู้ชม FC กูคนไหนนะผู้ชมบางทีมึงไม่รู้นะผู้ชม <laughs> พวกมันก็โอ้โห ทำแบบนี้สม แทบไม่เห็น FC ผมเลยนะสม อันนี้ก็จะเป็นต้นมะเดื่อนะครับ มันมะเดื่อ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงมะม่วงกำลังออกดอกเลยครับ ลำบากมากนะครับ ทำอะไรก็มือเดียว เหมือนเขาพูดเลยทำอะไรก็มือเดียว เก็บขวดก็มือเดียวเก็บขยะก็มือเดียว กูในมือเดียวมาตลอดเลย เพราะว่าผมไม่มีตากล้องเฉยๆนะครับผมก็เลยใช้แบบว่า ทำอะไรก็มือเดียวนะครับผมถนัดมือขวานะไม่ใช่ถนัดมือซ้ายครับผม มือซ้ายใช้ จับกล้องมือขวาใช้เก็บขยะ เฮ้ยไม่ใช่ดิ เก็บขยะได้ไงวะ โอ้ ผู้ชม ผมจะใช้มือซ้ายถือกล้องดีกว่าวะ มันจะได้เห็นแบบว่าชัดๆด้วยชม กล้องอาจจะสั่นจะเทือนนิดหนึ่งชม เฮ้ยพอใช้มือซ้ายเห็นชัดเลยชม อะไรวะ พอผมใช้มือขวานะมันเห็นไม่ชัดเลย ที่ผมใช้มือซ้ายโอ้โหเห็นชัดเลยชม คลิปนี้ก็จะได้รับชมไปถึงปีหน้าชมแล้วก็ ปี69แล้วก็ปี70นะครับผมจะทำคลิปเก็บขวดไปเรื่อยๆชม เพื่อให้ทุกคนได้ รับชมกันนะครับคลิปเก็บขวดก็ นู่นแหละถึงชาติหน้าชม ขอเรียนชมถึง ปี70นะครับปี70ผมก็ไปทำงานที่กรุงเทพแล้วชม ผมก็ไม่ได้เก็บขวดแล้วนะครับ ผมก็จะทำแค่ ประมาณ 500-600 พีนะ ต้องดูก่อนว่ามันจะได้กี่พีนะ ผมบอกว่าปีนี้มันไม่หนาวกว่าปีที่แล้วเลย ปีที่แล้วนี่หนาวทั้งวันเลยครับ กลางวันก็หนาวกลางคืนก็หนาว แล้วก็ ทำไมปีนี้มันไม่หนาวเลย โคตรแย่เลยนะผู้ชม ดูน้ำนะผู้ชม นี่เป็นน้ำสาเลยนะครับ ขึ้นลาเลย ถามว่าผมถ่ายคลิป ออกมาผมอายคนขี่รถไปรถมาไหม ผมก็อายอยู่ <laughs> ผมก็ไม่กล้าถ่าย แต่ก่อนนี่โอ้โหตอนทำใหม่ๆเนี่ยโคตรอายสม เห็นคนมา กี่คลิปเลยเห็นคนมา หลบหน้าหลบหลังเลย นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มชินแล้วนะแต่ก็ยังชินไม่เต็มที่เนาะ ก็ <laughs> ผมก็กลัว FC แต่ละคนนะ เห็นน้องสมเห็นหน้าผมไหมนะ โอเคน้องสม ผมขอไม่พูดมากนะสม เพราะว่า แต่ละคลิปที่ผมพูดมาจะผมพูดอะไรไม่รู้นะ ไม่ได้ไปฟังนะได้ย้อนไปฟังเลย ผู้ชมก็ย้อนไปฟังเอาเองนะ ว่าผมพูดอะไรออกมาบ้าง นะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้จะถึงปีใหม่แล้วนะครับ วันที่25 26นะครับแล้วก็วันคริสต์มาสนะครับ2วันนะครับ ไม่ดี24 24 25ครับ26ไม่เกี่ยว เกี่ยว25มากกว่านะครับ 5กับ26นะครับ ก็จะเป็น25กับ26นะครับ24ไม่เกี่ยว โอ้ย24เกี่ยวนะครับ ขอไป ผมได้กระสอบที่2ผมได้เริ่มเต็มสมนี่ แล้วก็แถมขยะไปด้วยสม ทำไมทำคลิปมาไม่เคยเก็บขยะ ไปขายสมขยะมันขายไม่ได้สมมันขายได้แต่เฉพาะของที่มันเก่าๆเนาะ พวกขวดพลาสติกพวกขวดแก้วขวดเบียร์ขวดเหล้าสมโอ้มีมากมายไปหมดแล้วนะ ผมก็ แทบพูดออกมาไม่ค่อยได้ทุกคำเลย คนอย่างผมไม่มีคนเกลียดหน้าผมง่ายครับ บางคนมันรังเกียจผมนะ ที่ผมหันไปทางนั้น แสง เข้าหน้าผมเลย ผมก็เป็นคนที่พูดไม่ดังเลย นะครับทุกคนต้องรู้นะสมว่าผมพูดไม่ดังเลย นะครับ ผมก็พูดไม่ดังจริงๆเลย ผมจะพูดดังได้ยังไง เพราะว่า ผมกระเดือกคอมันน้อยเนาะ มันก็พูดดังไม่ได้นะผม ถ้า ผมได้พูดดังนะโอ้โหผมจะ ฝากกูสมไปตบหน้าใครสักคนหนึ่งแล้วกัน ถ้าผม เกิดว่าผมพูดขึ้นมาแบบดังครั้งหนึ่งเลยนะ ขอให้ไปตบหน้าใครสักคนเลย ที่เหมือนว่าผมพูดไม่ดังนะสม เดี๋ยวมันโดนกูแน่ <laughs> ก็ถือว่าสม กูหิวน้ำสม อะไรวะไม่ได้เอาเงินมาสมอูจิ๊บหายสม อุ้ย กูสม ผมอยู่ที่ไหนวะเนี่ย วะ <laughs> ผมอยู่ที่บริเวณ ทุ่งไร่ทุ่งนาสมแล้วก็บริเวณถนนทางไปบ้านค้อสม นึกว่าผมอยู่ที่ไหนนะสม อย่าหลอนอย่าหลอนสมอย่าหลอนนะอย่าหลอนเหมือนผมนะ ผมนี่หลอนมานานแล้วสม อยู่เฉยๆก็ แม่โคตรหลอนเลย ว่าจะขอถ่ายรูปกับพีซีแต่ละคนนะที่มันเดินผ่านผมแบบ เป็นไข้ไม่หยุดเลยนะครับเป็นหวัดนะเป็นน้ำมูก ผมอยากหยุดไม่ได้ เวลาคุณผู้ชมไปเจอแก้วแบบนี้ก็อย่าทิ้งคุณผู้ชม เราสามารถใช้ประโยชน์ได้นะผู้ชม ในการที่จะใส่เป็น กระปุกออมสินก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น ที่อะไรก็ได้ DIY ก็ได้นะผู้ชม ทำเป็นที่เก็บของก็ได้ หรือว่าทำเป็นที่เก็บพวก ปากกานะครับสมุด สมุดก็เก็บได้เหมือนกันนะม้วนม้วนแล้วก็เก็บไว้นะ แต่อันนี้ผมขอไม่เอาไปขายนะเป็น เศษโฟมนี้ก็ เราสามารถใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลยนะ ทำเป็นกาวก็ได้สมกาวอุดรูรั่วกับหลังคาบ้านเรานะสม พวกโฟมพวกอะไรนะสม แล้วก็เอาน้ำมันเบนซินมานะหยดใส่ มันก็จะทำให้ โฟมมันละลายนะครับผม ขวดนี้แบนแล้วก็แตกเลย จะเก็บไป ทิ้งขยะผม อันนี้ผมเอาไปทิ้งขยะจริงไม่ได้เอาไป ไว้ที่เดิมนะครับผมไม่เอาไปโยนไว้ที่เดิมนะเอาไปทิ้งขยะจริง อะไรวะ วันอะไรวะ คนขี่รถไกลผมแบบหลายคันมากเลยไม่ได้ทักทายผมหน่อยเลย ก็มีแต่ FC ทักทายผม ดูระยะทาง ผมเดินมาไกลไหมผู้ชมดู นะครับผม ไกลมากผู้ชมไกลมากผู้ชม ผมเดินมาแต่ บ่าย 3นะผู้ชม เดี๋ยวตอนนี้ไม่รู้ว่ากี่โมงแล้วผู้ชม เดี๋ยวผมดูเวลาก่อน ตอนนี้ก็4 โมงจะ5 โมงแล้วนะครับผู้ชม โอ้2 ชั่วโมงแล้วนะ2 ชั่วโมงแล้วผู้ชม ก็น่าจะ เกือบ2 ชั่วโมงนะผู้ชมไม่ใช่2 ชั่วโมงนะเกือบจะ2 ชั่วโมงแล้วนี่ ผมเจอขวดพลาสติกอุ้ยไม่ใช่ <coughs> ขวดแก้วขวดแก้วนะ ขอไปนะผู้ชม อาชีพนี้แม่ก็ไม่มีใครที่อยากหยุดเก็บนะผู้ชมเป็นอาชีพที่สร้างรายได้นะผู้ชม ที่จริงผมไม่อยากหยุดเก็บขวดนะผู้ชมผมจะอยากเก็บไปผมจะเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปจนผมรวยนะผู้ชม เก็บ ขยะสร้างรายได้ก็สามารถรวยได้ผู้ชม เก็บขวดขายเก็บ สะสมกันไว้เยอะๆนะผู้ชม แล้วก็ค่อยขายทีเดียวแล้วก็จะได้เยอะ ถ้าเราไปขายแบบน้อยๆมันก็ ก่อนเราจะอยากใช้เงินใช้อะไรมันก็โอ้โห ใช้นู่นใช้นี้บ้างสมเอาไป อย่าเอาไปให้ คนอื่นนะสม เวลาคนอื่นขอก็อย่าไปให้สมอย่าไปให้นะ เก็บออมไว้ตัวเองนะครับเพื่อ เวลาเรามีอะไรเราก็จะได้ไป ใช้เงินนะก็เราจะได้ใช้เงิน ไม่ต้องไปขอพ่อขอแม่เลย นี่นะผู้ชมผมเริ่มมาเจอลัง กระดาษนะผู้ชมลังกระดาษ แต่มันดูแบบว่า เหมือนมันแบบว่า พับมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องไปพับนะครับ น่าจะเป็นเศษขยะที่หล่นลงจาก รถนะครับที่รับซื้อของเก่านะครับ แล้วก็ ทำให้มันหล่นลง ผสมทำให้มันหล่นแบบลงจากรถ ขายของเก่าผสม รถขายของเก่ารถรับซื้อของเก่าแล้วผสม ผมเจอหญ้าแบบนี้เยอะมากสม ผมเริ่ม จะรังเกียจแล้วนะสม หญ้าแบบนี้เรา แม้แต่ว่าเราเดินไปทางไหนก็เจอนะสม เป็นหญ้าที่หาง่ายที่สุดแล้วนะสม ผมเริ่มรำคาญแล้วนะสมหญ้าแบบนี้นะ ไม่อยากมันมาเกิดเลย แต่มันก็สวยงามดี นะครับ แต่มันก็สวยงามดี ก็เกิดเพื่อ เคยมีคนมาถ่ายรูปสมมาถ่ายรูปกับต้นไม้ตัวนี้นะ ไม่ดิต้นหญ้าสมต้นหญ้านะ ก็มีคนมาถ่ายรูปอยู่ นี่ถนนทางนี้ก็สามารถที่จะถ่าย คลิปเก็บขวดได้สม เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปถ่ายที่บ้านค้อ ตามหมู่บ้านเลย แล้วก็ไปเอาที่โรงเรียนด้วย โรงเรียนบ้านค้อนะครับโรงเรียน ไม่ใช่โรงเรียนบ้านผมโรงเรียนบ้านค้อนะครับ พาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศที่นู่นด้วยนะครับ ผมไม่มีรถนะเดี๋ยวผมจะ พาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่นู่นด้วยนะครับ เดี๋ยวให้มีโอกาสก่อน ดูคุณผู้ชมมันแตกเลย แกบก็เทิมลงไป โอ้ขยะได้เยอะกว่า ว่าผมจะทำคลิปเก็บขยะดีวะ ทำคลิปเก็บพวกเศษขยะตามถนน P1 EP 2 EP 3โอ้ไปเรื่อย ทำแบบนั้นก็ดีเหมือนกันนะแต่ว่า มันไม่ได้เงินนะสม ทำความสะอาดเหมือนทำความสะอาดกับถนนหนทาง ที่ว่าเขาสัญจรไปมาแล้วก็ เห็นว่ามันรกเนาะ แล้วก็มีคนมาเก็บมันก็สะอาดนะสม ทำให้ ถนนหนทางที่เราเดินไปเดินมามันก็ ไม่มีเศษขยะสม ผมก็อยากทำแบบน่าสนใจดีสม น่าสนใจว่ะ ผมก็น่าสนใจดีนะสมแต่ว่า ไม่ดีกว่า เหนื่อยเฉยๆนะ แล้วก็ทำเป็น EP เลยแล้วก็ไปเก็บทางบ้านนั้นบ้านนี้นะ ตรงนี้ก็จะ มีที่เสียเก็บแล้วนะเก็บมา ถามว่าผมเก็บขวดมากี่ปีแล้วสม ก็โอ้โห6 ปี6-7 ปีสมผมเก็บมาหลายปีแล้วสม แต่ก่อนผมเก็บไม่ค่อยเก่งนะ ตอนเก็บแรกๆก็โอ้โหขยันมากเลยสม ขยันเก็บมากสม ไม่อยากที่หยุดเก็บเลยอยากที่จะเก็บต่อแบบไปเรื่อยสม สู้ไปด้วยกันนะครับ เราคือเพื่อนกันนะครับ ผมว่าใคร ตอนนี้ผมก็ได้แบบว่าเยอะแล้วสม ถุงอะไรวะ เยอะ เอา เขาว่าอะไรนะจำไม่ได้ โอเคตอนนี้ก็ถึงบ้านคอเรียบร้อยสม ถึงบริเวณหน้าสมบัติตูผมจะปิดคลิปตรงนี้แล้วก็ ขอลาคุณผู้ชมไปนะครับสม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้า นะครับขอบคุณที่รับชม นะครับวันนี้ก็เหนื่อยแล้วนะครับ เหนื่อยแล้วนะครับก็ค่ำแล้วสม นี่นะครับบรรยากาศหน้าชมประตูตรงนี้นะ ขอบคุณที่รับชมนะครับบ๊ายบายนะครับสม